สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการเชื่อมต่อบอร์ดล้างอัดฉีดหยอดเหรียญนะครับ จากตัวอย่างในคลิปนี้ก็คือเมื่อลูกค้าซื้อบอร์ด ล้างอัดฉีดหยอดเหรียญไปจากร้านของเรานะครับท่านก็จะได้รับ ตัวนี้เป็นสวิตช์แบบมีไฟนะครับสวิตช์ปุ่มกด แบบมีไฟนะครับ ก็จะมี ตัวสวิตช์นะครับแล้วก็จะมีหลอดตัวนี้จะเป็นแสดงผลนะครับเมื่อกดปุ่มปุ๊บแล้วก็จะมีไฟแสงสว่างออกมา ก็จะมีสายที่สำหรับต่อไปยังบอร์ด สองชุดนะครับ มีทั้งหมด สี่ปุ่มกดนะครับรุ่นนี้เป็นแบบสี่ Channel นะครับ บอร์ดล้างอัดฉีดหยอดเหรียญสี่ Channel สิ่งที่เราต้องมีก็คือ ที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับก็คือ หม้อแปลงนะครับ transformer ด้าน input สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คือฝั่งที่เป็นสีดำเนี่ยครับคู่ดำ แล้วก็ output ขนาด สิบสาม โวลต์ เอ ซี นะครับไฟฟ้ากระแสสลับออกมาก็จะเป็นคู่ แดงกับดำตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะมี connector แถมให้ไปอีกสี่เส้นนะครับ สำหรับต่อเข้ากับลูกลอยหรือเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็มี เซเว่น segment แสดงผล แล้วลูกค้าก็ต้องซื้อ ตัวรับเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวรับเหรียญแบบเหรียญเดียวเหรียญสิบบาทหรือจะเป็นแบบ multi coin รองรับทุกชนิดเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทจากตัวอย่างนี้เป็นแบบ multi coin รองรับทุกชนิดเหรียญนะครับ วิธีการเชื่อมต่อ บอร์ดก็จะมี สายสัญญาณนะครับ ออกมาจากบอร์ด เรามาดูที่ด้านหลังของตัวรับเหรียญ สังเกตที่มีสายสีแดงก็คือไฟบวกสิบสองโวลต์ สีขาวคือสายสัญญาณแล้วก็สีดำคือ ground ให้เรา เอา connector นะครับที่เป็นฝั่งสีแดง นะครับ เสียบเข้าไปที่ตัวรับเหรียญด้านบนนะครับ หรือจะดูที่คำอธิบายก็ได้ที่ตัวรับเหรียญเขาจะมี ดี ซี สิบสอง โวลต์ ก็คือสายสีแดงนั่นเอง สัญญาณคอยหรือสัญญาณสัญญาณสัญญาณ ตรงนี้ก็คือสายสีขาวนะครับ ground ก็คือสายสีดำ จุดที่สี่ไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้เมื่อเรา เสียบเข้าไปแล้วนะครับติดตั้งเข้าไปแล้วที่ตัวรับเหรียญเข้ากับบอร์ดแล้วก็พร้อม ใช้งานนะครับ ส่วนที่ตัวบอร์ด หม้อแปลง ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้ให้เราพ่วงถึงกันนะครับ จำถึงกัน คู่ดำนะครับ โดยต่อเข้ากับสายที่เป็น สีฟ้าตัวนี้ครับ จากตัวอย่างก็จะต่อป้อนเข้ากับ จุดที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ input ตรงนี้นะครับ โดยสายแต่ละเส้นนะครับ สีฟ้าแต่ละเส้นเนี่ยก็คือไปจ้ำเข้ากับต่อขนานเข้ากับสายสีดำที่เป็นฝั่งของ เอ ซี นะครับ แล้วก็มาต่อเข้าที่บอร์ด จุดที่เป็น Input สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ส่วนที่เป็นไฟเลี้ยงบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบสอง โวลต์ เอ ซี นะครับ เราสามารถใช้หม้อแปลงที่เป็น Output ฝั่ง Secondary ที่เป็น สิบสอง โวลต์ เอ ซี จากตัวอย่างก็เป็น สิบสาม โวลต์ เอ ซี ก็ใช้ได้นะครับ ป้อนก็คือคู่แดงดำ ป้อนเข้าที่บอร์ด จุด connector สิบสอง โวลต์ เอ ซี in นะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วในส่วนของแหล่งจ่ายไฟ ต่อไปเป็นจอแสดงผล เซเว่น segment สังเกตตัวนี้นะครับจะเป็นเขี้ยว ที่บอร์ด ก็ใส่ให้ถูกทางนะครับ ถ้าต้องใส่มาเขี้ยว ด้านนี้ ถ้าใส่กลับด้านมันก็จะไม่ตรงรู อย่างนี้ใส่ไม่ได้นะครับ ให้ใส่ให้ถูกทางโดยการหมุน connector ให้ตรงกันกับรูนะครับ แล้วก็เสียบลงไปที่บอร์ด แต่ก่อนอื่น ต้องดูรูให้ถูกนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นจอแสดงผล ตรงนี้ก็จะเป็น output หนึ่งนะครับ ที่ออกมาจากรีเลย์ตัวนี้ คือ ขับ ถ้าเราป้อนไฟ เอ ซี ตัวนี้ก็จะปล่อยไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ออกไปที่ Channel หนึ่ง Output สอง ก็คือปล่อย Output ไป Channel สอง จากรีเลย์ตัวนี้ Channel สาม รีเลย์ตัวนี้ Channel สี่ รีเลย์ตัวนี้นะครับ ในการควบคุม จะสังเกตที่หน้ารีเลย์แต่ละชุดก็จะมี connector ของใครของมันนะครับ connector มีทั้งหมด สี่ ชุด อันนี้เป็น connector สำหรับไฟแสดงสถานะที่ปุ่มกด วิธีการติดตั้งสวิตช์ปุ่มกดนะครับ ตัวนี้เราจะพบว่า สายจะมีอยู่สองคู่ สีเหมือนกัน สังเกตถ้าเป็นสวิตช์ตัวนี้ ก็คือคู่นี้ เราจะมาต่อเข้ากับบอร์ด จุด connector ที่เป็นบอร์ด สังเกตตัวนี้ จะเป็น เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ หมายถึง สวิตช์ปุ่มกดทั้งหมด สี่ ปุ่มนะครับ รองรับ สี่ ปุ่ม ส่วน แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แอล สี่ ก็คือสำหรับต่อไปยังลูกลอยหรือเซ็นเซอร์ต่างๆ ตรงนี้เราก็จะมี connector แถมให้ อันนี้ผมจะลองใส่คู่แรกนะครับ โดยการดูที่สวิตช์ตัวนี้ เราจะให้ไปยัง Channel หนึ่ง ก็ใส่เข้าไป สังเกตฝั่งที่เป็น connector ตัวนี้ ตัวผู้ ต้องเป็นเขี้ยวหันออกมาด้านนอกนะครับ อันนี้เป็น เอส หนึ่ง หรือ Channel ที่หนึ่ง ใส่ให้แน่นลงไป ส่วนอีกคู่หนึ่งที่มาหลังจากสวิตช์ปุ่มกดตรงนี้ครับ ก็คือไฟที่แสดงสถานะกับหลอด แอล อี ดี ด้านหน้านะครับ ให้เราต่อไป Channel ที่หนึ่ง ก็คือตัวแรก รีเลย์ตัวแรก ตัวนี้ out หนึ่ง นะครับ ก็คือรีเลย์ตัวที่หนึ่ง Channel หนึ่ง Channel สอง out สอง Channel สาม out สาม Channel สี่ out สี่ แต่ละหน้ารีเลย์ก็จะมีไฟแสดงสถานะสังเกต แล้วก็หัน connector ที่เป็นตัวผู้นะครับ ออก เข้าไป ตรงเขี้ยวให้ตรงเขี้ยวนะครับ ก็สวมลงไปในรีเลย์ output หนึ่ง ถ้าเราใส่สวิตช์ปุ่มกดไม่ถูกสลับตำแหน่ง เวลาเราไปกดบอร์ด ตู้ control ก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับ ตรงนี้ให้เราทำการเชื่อมต่อทุกสวิตช์ปุ่มกด อันนี้เป็น Channel สอง อันนี้เราจะไปเสียบที่บอร์ดหน้ารีเลย์ สังเกตคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นหน้ารีเลย์ connector ที่เป็นสวิตช์ปุ่มกดตัวนี้ก็จะไปต่อที่บอร์ด เอส สอง ให้เราติดตั้งให้ครบทั้งหมด สี่ ปุ่มกด อันนี้ก็ เอส สาม นี่ก็ไปที่บอร์ดนะครับ ตำแหน่งหน้ารีเลย์ เอา สาม ตัวสุดท้าย ตัวนี้ก็ไป หน้ารีเลย์ เป็นคู่ของสวิตช์ตัวนี้เข้าไปต่อที่ เอส สี่ ตำแหน่งของ Channel ที่สี่ เพียงเท่านี้ก็ครบแล้วนะครับสำหรับสวิตช์ปุ่มกดที่มีไฟแสดงสถานะ สี่ Channel Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวแสดงผล เซเว่น Segment ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น connector ที่เราแถมให้ไปนะครับสำหรับเชื่อมต่อ ลูกลอยนะครับหรือจะเป็นเซ็นเซอร์ที่เราต้องการใช้งาน เสียบเข้าไป อันนี้ใส่ได้เลยนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้ถ้าเราไม่ไม่ต่อไปใช้งานก็ไม่เป็นไร จากตัวอย่างก็จะสาธิตให้ติดตั้งให้เรียบร้อย วิธีการใช้งาน ก็คือต่อคู่อย่างเช่นจากตัวอย่างเป็น Channel สี่ นะครับต่อคู่เนี้ยไปใช้งานแล้วก็ปอกสาย เราไปต่อเข้าลูกลอย ถ้าสมมติระดับน้ำอย่างเช่นเราไปต่อที่ถังน้ำ หรือถังโฟม เมื่อระดับน้ำลดลงต่ำลงแล้วทำให้ ต่ำกว่าระดับที่ลูกลอยเซ็นเซอร์ไว้ เปรียบเสมือนกับการแตะ แตะสายคู่นี้ หน้าจอแสดงผลก็จะเป็น Channel สี่ Off นะครับ ความหมายว่า มีภาวะการทำงานผิดปกติ บอร์ดก็จะสั่งงาน Off เนื่องจากว่าเราใช้เซ็นเซอร์ไปควบคุมที่ลูกลอยที่ Channel สี่ นะครับตัวนี้ ถ้าไม่ใช้งานก็ถอดเก็บไว้นะครับสามารถหลักการทำงานเหมือนกันระหว่าง Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ทำงานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งชุด แผงวงจรควบคุมล้างอัดฉีดหยอดเหรียญนะครับสี่ Channel สวิตช์ปุ่มกดแบบมีไฟ แล้วเราลองเสียบปลั๊กนะครับตัวนี้จะลองเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กป้อนไฟฟ้าให้กับหม้อแปลง เพราะว่าหน้าจอแสดงผล seven Segment ก็จะแสดงคำว่า Open นะครับอันนี้ก็ เป็นการใช้งาน ปกตินะครับเมื่อรองรับการหยอดเหรียญจากลูกค้า จากตัวอย่างเราจะลองสาธิตนะครับกดปุ่มเทสเปรียบเสมือนการหยอดเหรียญหนึ่งบาท บอร์ดนี้ตั้งค่าไว้แล้วนะครับเป็นค่าเริ่มต้นที่หนึ่งบาทจะสาธิตโดยการกดปุ่ม Channel สี่ สังเกตจะมีหลอดไฟติด เอฟ หนึ่ง ก็คือ ฟังก์ชัน Channel สี่ หนึ่งบาท สังเกตนะครับเมื่อเวลาหมดตั้งไว้ที่หนึ่งบาทเมื่อหมดเวลาหลอด แอล อี ดี ที่ปุ่มกดก็จะดับไปแล้วพร้อมกับไฟ แสดงหน้าจอคำว่า Open นะครับ แล้วลองกดห้าบาทนะครับ กดปุ่มเทสห้าครั้งแล้วกด Channel ที่เราต้องการกด Channel หนึ่ง Channel หนึ่งก็ทำงาน เราลองวัดใช้ไขควงวัดไฟนะครับ วัดที่ Channel หนึ่ง เพราะว่าที่หลอด test lamp นะครับ ไขควงทดสอบไฟฟ้าก็จะมีไฟติด ถ้ากดที่เดิม ก็ปุ่มกดก็จะดับนะครับ สังเกต มูลค่าเงินนะครับ ก็จะลดลงไปตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ตัวนี้ปุ่มกด Channel หนึ่ง ติดหลอดไฟติดอยู่ แล้วกดกดจุดที่ปุ่มใดก็ได้นะครับ หลอด Channel หนึ่ง ก็จะดับ กดปุ่มสอง หลอด Channel สอง ก็ติด เงินก็จะถูกอยู่ในวงเงินเดียวกันนะครับ เหลือสามบาท ก็จะใช้งานไปเรื่อยๆตาม Channel ที่เราตั้งเวลาไว้ กดปุ่มที่สาม Channel สาม เวลาก็จะถูกหยุด ตัวนี้เราตั้งไว้แล้วแต่โปรแกรมที่เราตั้งนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะนำเสนอวิธีการตั้งค่าบอร์ดนะครับ ลองกดปุ่มที่สาม หลอด Channel สาม ก็สว่างขึ้นมา กดหยุด Channel ไหนก็ได้นะครับ หรือจะกดที่ Channel ตัวเองก็ได้ อันนี้ Channel สี่ ถ้ากด Channel เดิม ก็หยุดเวลาเหมือนกัน ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการทำงานต่อไป เราไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหลอด Channel ที่เราสั่งงานอยู่จะดับ พร้อมกับหน้าจอแสดงผลจะโชว์คำว่า Open เมื่อมูลค่าเงินหมดนะครับ อันนี้หมดแล้วนะครับ ก็จากตัวอย่างเป็นสาธิตการติดตั้งเชื่อมต่อ บอร์ดล้างอัดฉีดหยอดเหรียญสี่ Channel นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกและลูกค้านะครับ สนใจติดต่อได้ที่ ISAN Vending ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ Line ID ISAN Vending นะครับ ที่เบอร์เดียวกันค้นหาในช่องเบอร์โทรศัพท์ใน Line นะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ